สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 30 มีนาคมนี้นะครับ เริ่มซูมเวลา 19 นาฬิกานะครับ พบกับโปรเจกต์สุดว้าวเลยนะครับ คือระบบจองที่จอดรถสุดว้าวนะครับ ความสามารถของระบบนะครับ มีระบบสร้าง QR code นะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลลงชีตนะครับ เมื่อลูกค้าเนี่ยทำการกรอกฟอร์ม ระบบจะสร้าง QR code พร้อมกับข้อมูลที่จอดรถให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีระบบแสดงผล QR code นะครับ โดยจะมีการดึงข้อมูลจากชีตมาแสดงผลด้วยนะครับ มีระบบการเช็คการเปลี่ยนสถานะนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เมื่อนะครับลูกค้ามาถึงแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะบันทึกข้อมูลลงชีตนะครับ มีระบบ line แจ้งเตือนนะครับ เมื่อลูกค้ามาถึงแล้วนะครับ ระบบนี้สุดว้าวมากนะครับ พัฒนาด้วยแอปสคริปต์นะครับ สามารถที่จะไปใช้ในระบบ แล้วก็ประยุกต์ใช้งานได้อีกมากมายนะครับ มีระบบ line แจ้งเตือนใช้งานง่ายผ่านสมาร์ทโฟน ใครสนใจระบบนี้นะครับ เตรียมเข้าเรียนซูมได้ในเวลา 19 นาฬิกานะครับ ในวันพฤหัสที่ 30 มีนาคมนี้นะครับ แล้วเจอกันในซูมนะครับ สวัสดีครับ